วันนี้เราจะมาดัดทรงเกาหลีกันนะคะ ช่อบนนี่จะเราจะม้วนตั้งนะคะ ผมจะม้วนยากเราจะใช้กระดาษสามแผ่นค่ะ แผ่นแรกเราจะห่อไว้ก่อน แล้วก็ใส่แผ่นที่สองที่สามเป็นแนวตั้งนะคะ ประกบกันค่ะ หยอดด้วยน้ำยาที่ปลายผม แล้วก็พันแกนเลยค่ะ การม้วนผมสั้นเนี่ยเราจะใส่น้ำยาชโลมเส้นผมให้เปียกแล้วค่อยพันแกนนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นรอยที่ร่องระหว่างแกน และก็ไม่ให้โคนผมหักค่ะ หลังจากเราพันแกนเสร็จแล้วเราจะไม่หยอดน้ำยาอีกค่ะหยอดน้ำยาที่เส้นผมให้ชุ่มเลยนะคะ ไม่ต้องหยอดซ้ำตอนที่พันแกนเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็แรปไว้เลยนะคะ เพื่อให้ผมหยิกเร็วขึ้นนะคะ ใช้พลาสติกแรปไว้เลยนี่ก็คือลอนผมที่เราดัดเสร็จแล้วนะคะ จะเป็นลอนใหญ่ๆเคิร์ฟๆนะคะ สามารถที่จะปล่อยเป็นผมหยิกก็ได้ เป่าแห้งก็ได้นะคะ ถ้าเป่าแห้งก็จะได้เป็นเหมือนวอลลุ่มนะคะ จัดทรงง่ายค่ะ อันนี้แค่เป่าแห้งเองนะคะ ไม่ได้ไดเลย จัดทรงได้ง่ายๆนะคะ